สามดอกโอ้ oh my god โอ้ my god ตะวันอีกสองดอกอันแม่งกินมหญิงสองดอกแม่งกิน,นมหญิงพ่อบอบอ่อุ้ยตะวันดอกหนึ่งบานเราเอาไปบ่ะวะ yes Yeah, nice. Good job. boy wow. yeah, I I, think Ooh, nice. I I nice. Lost, I I see it. Mm. I think that one is for me. Yeah. Uh, together. A uh, blue berries mm. on Okay. I okay. I, I type berries no, yeah. no, no, no. Come here, come here. Elder. juice. Mm. this way. Go this way. Ooh. I, I Ooh. eat berries. I found it again. I eat berries. Oh my god, that one is too old. โอ้ชูโอ้โน้ดอนดาวเดะโดนดาวเดะโกดีสเวพ่ออีกยู้ยจะว่าเถาวะพ่อดอกเถาวะเออบังหันพ่อดอกนึงแล้วฉันกับพ่อดอกนึงแต่ว่าเถาแล้วคัมคัมเอ้าเด็ดคัมตลอดโดนโกดาวเดะเบสดิ้งคัม คำซีมอขำีมอนาจะเวิกใช่ลใช่ลเอ้าเอาเอาเด็ดดนโกดเดอเด็อีเบออูเนี่อาใส่เ้ยเ้ยเอ่อนี่บาแต่นอนเลยเอเดำเฮียพีสเอาเอาเอามาเลด้ปะเออเอาไปเอา อันนี้นะดอกงามมีสามดอกนี้เขาเพ่ถอดดอกงามกันเอ้ยไปเอาหญ้าบนแคบมาหน่อยละเด็กเด็กก็โอ้ย